ที่เราดูเนี่ยคนทำดีทำเลวขึ้นมาเนี่ย พระเจ้าจะไม่ได้ดูแค่นั้นพระเจ้าจะกลับไปดูฝั่งตรงข้าม ถ้าเห็นใครทำเลวขึ้นมาในปัจจุบันเนี่ยพระองค์จะไปดูความดีของเขาตลอดสังสารวัฏ ว่ากุศลมูลที่ยังตัดไม่ขาดมีไหมและกุศลมูลตรงเนี้ยทำให้กุศลธรรมเกิดต่อเนื่องไหมถ้าเกิดต่อเนื่องแม้เขาจะทำเลวอยู่ตรงนี้คนคนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม แต่ถ้าความเลวที่เขาทำมาเนี่ยทำให้กุศลมูลเนี่ยมันล้มลง ผู้เจ้าบอกคนนี้จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญ นะ แต่ถ้าคนคนนั้นทำความดี ผู้เจ้าจะไปดูก้อนเลวของเขาตลอดสังสารวัฏนะ ความดีนี้ ทำให้ก้อนเลวเนี่ยล้มไหม ถ้าความดีที่เขาทำเนี่ยทำให้ก้อนเลวเนี่ยล้มลงหมดเลย คนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม แต่ถ้าความดีที่เขาทำเนี่ยแล้วพระองค์ไปดูก้อนเลวที่เขาทำมาทั้งสังสารวัฏก้อนเลวนี้มันทำให้ อกุศลธรรมเขาเกิดขึ้นต่อเนื่องพุทธเจ้าบอกถึงแม้จะทำความดีอยู่ตรงนี้คนนี้จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญเพราะก้อนเลวมีกำลังมากกว่านั่นแสดงว่าดีตรงนี้โยมทำดีไม่หนักพอ นะแต่นั้นดีหนักพอคืออะไร คือ การที่เรามีความดีที่แตะโสดาบันนั่นเอง ที่มันจะทำให้ อกุศลตลอดสังสารวัฏที่โยมทำมาเนี่ยล้มลงไปได้ นะ